อ่ะกราบสวัสดี สวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊เอี้ยง Channel หลักอะอาจารย์แหล่ครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ มื้อนี้นำพาแฟนคลับแฟนช่องมาทงหน้าพี่น้อง <coughs> โอ้ยพี่น้องขอหน่อยขออภัยแล้วหลาย มาตามหาเจ๊ตุ๊กพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นมาเกี่ยวเข่า พี่น้อง เอฟ ซี โอ้ยละเกียดเลยไปหลายหลายหลายเติบเลยพี่น้องเนี่ย แต่ว่าย่างอีกไก่พี่น้องพูน ให้หน้าตะกามันอยู่ใกล้ๆมัน ให้หน้าตะกามันอยู่ไกลมันพี่น้อง เอฟ ซี เขาก็เกี่ยวได้ให้สองให้สามให้นี่แหละ ก็เลยมาตามตัวเลขแนวทางของเจ๊ตุ๊กเลยยังเราเปิดฝันแล้วพี่น้อง เอฟ ซี แล้วขวดลังคนถามหาจะมือนี้สิได้ฟังคำบอกคำจ่าจากเจ๊ตุ๊กเพิ่นมึงว่าเพิ่นฟังและฝันลักษณะไหน โอ้พี่น้องเพิ่นเฮ็ดเถียงหน้าหน่อยเพิ่นพี่น้อง เย็นนี่ได้พี่น้องเป็นแต่เย็นอยู่แต่ว่าเสียอย่างเดียวเป็นสังกะสี แต่ว่ายามแดดมาสิไข่อยู่ดอกพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ โอ้ เถียงนาน้อยเสยพี่น้อง พอได้พักเมื่อย พอได้พักเมื่อยครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะอ่ะเอาไปว่าไปจ่าครับเจตกพี่น้อง เอฟ ซี เป็นที่เศร้านี่แห้งแล้วล่ะเสียงมาจากทงไห้ทงหน้าเนาะ อ่ะสวัสดีเจตุกครับพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีเจตุกครับ
สวัสดีจ้า
นั่นมาหอดเถียงหน้าเลยเจตุกเหมือนนี่
<laughs> มาเกี่ยวข้าว
เกี่ยวเข่าจี ไก่ไป
บัวบัวหัวกะลงมือมือเนี่ยฝนทั้งฝนห้ำทั้งแดดออกจักแนวได้
ว่าหัน ว่าหันเรียนมาน้ำทางพี่น้องฝนท่อนทำทายสิลิ้นยันเจตุกไว้เฮ้ยหนีไกลๆได้เอาฝนมาน้ำยันแล้วว่าอยู่
ฝนตก
โอ้จะพักผ่อนพอดี
<laughs>
ทีมงานมา
กำลังสิไปเขาเมื่อทรงรถคือเก่าอะละ
โอ้สิได้พักผ่อนละ
แม่น
อืมสิเดี๋ยวรถไปส่งเขาเจ้า
แม่น <laughs>
เพิ่นเปิดอู่ซ่อมเคาะพ่นสีเลยพี่น้อง ที่บ้านดอนหาดเคาะพ่นสีอู่ซ่อมรถพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดก็คือสิบ่อยากมาหาแล้วดอกที่แต่ว่าแต่ผู้ใดเฮ็ดสีใหม่สินะพี่น้อง สีเก่ามันรู้บ่งามเด้โทรหาเจตุกกันนะติดต่อมาทางทีมงานเลยสิให้ ติดต่อเพิ่นโทรหาแฟนคลับแฟนช่อง หาผู้ใดอยู่ใกล้เคียงจังตำบลสำเภาเนาะ ตำบลสำเภา ตำบลใกล้เคียงสั่งปอกสั่งแป้นมื้อนี่แหละ ได้ยินว่าฝันเลยเจตุก
โอ้ยฝัน ฝันมืออันเด็กมือมือบุญกฐินวัดดงน้องตาลบ่
เออเออ วันที่
มัน ยี่สิบเจ็ดบ่
ยี่สิบเจ็ด
แม่นบ่
เออเออ
วันนี้ฝันมันเป็นฝันตรงกันจะได้ทั้งผัวทั้งเมีย
เออ
อันผู้เมียหันฝันว่าอันอันอันโตโตโตค่อยเลยเนาะ
เออ
เราฝันว่าอันคือจังสิไปเสียบต้นเงินน้ำเพิ่นเนี่ย
เออ
เราไปฮอดวัด แล้วดึงเงินออกมาไปไปน้ำกันล่ะกับแฟนน่ะ
เออเออ
แล้วดึงเงินออกมาที่แรกน่ะเป็นใบร้อย
เออ
อันแฟนเลยว่าเฮ้ยดึงออกมาหยังซ้ำนั่นว่าซั่น
อืม
เดี๋ยวมาเสียบจังไดซ้ำนั่นเฮ็ดบุญน้ำเพิ่นน่ะซั่นนี่
อืม
เราว่าน่ะ
อืม
ก็เลยเอาเสียวเท่าใดซั่นเอาดึงออกมาใหม่ดึงออกมาใหม่ดึงใบไม้ออกมาว่าซั่น
อืม
เราว่าน่ะ ก็เลยดึงออกมาเราเป็นเงินใบห้าร้อย
นั่นไปห้าร้อย
แม่น
ไอ้ยะ ใบห้าร้อยเป็นจังไดบัดนี้
ใบห้าร้อยแล้วก็เลยเอาไปเสียบน้ำเพิ่นเอาไปเสียบอันโอ้ยอันพระอาจารย์ซั่นนั่นเว้ากับอันเจ้าอาวาสน่ะเนาะ
อ่า อ่า
พระอาจารย์ขอทำบุญน้ำแน่จ้าว่าซั่น
เออ
เอามามามาซั่นละว่าก็เลยไปเสียบใส่ต้นเงินน้ำเหล้า
เออ เออ
พระอาจารย์พิษณุน่ะ
เออเออ
พอดีเสียบเสียบแล้วแล้วแล้วละว่านั่นปลาน่ะยายทุกว่าซั่นเอาเมื่อกินแน่ซั่นเอาไว้นี่น่ะบ่มีผู้กินซั่นกะตาป่าทั่วพี่ล่ะ
หึ
กะตาป่าเป็นปลาตะเพียนเด้เป็นปลาตะเพียน
ปาด เออเออ
คนออกมาคนออกมาให้ซั่นเด้บ่มีผู้กินซั่นแล้วว่าน่ะ
อื
เอาเมื่อกินเนี่ยซั่นก็เลยบอกไทเฮือนนั่นล่ะบอก
ม เออ
อันแฟนน่ะ
เออเออ
ไปหอบเอาแน่พ่อตู้ซั่นบอกกันแล้วเราเลยไปหอบเอาป่าแล้วก็พากันย่างเมื่อบ้าน
อืม
อืม
หัวว่าปลาเนี่ยตีแล้วป่ะ
แม่นเอาเมื่อกินแน่ว่าซั่นบ่มีผู้เอาว่าซั่นแล้วว่าน่ะ
เป็นปลาตะเพียน
เป็นปลาตะเพียน ขาวจูนพูนมีแต่ตัวงามๆ
เออ
ตัวทอนี่แหละตัวทอฝ่ามือซำนี่แหละ
บอด
บ่มีแบบนี้
ไม่ฝันอ่ะ
แม่น
ไม่ฝันก็ได้แล้ว
ได้หอบเอาปลา บัดนี้ ก็มาเฮ็ดเถียงนาเนาะ
เออเออ
เออ ผู้อันไทเฮือนน่ะ เรามาตั้งแต่ไปนวดไปบีบเอ็นมากับช่วงซ้ำนี่แหละเราออกมาแล้วเราว่าโอ้ยสัตว์
เออเออ
บ่บ่ได้ถามเราเด้
เออ
แล้วเราเว้าเองแล้วเราว่าโอ้ยสัตว์เมื่อคืนนี่เราฝันว่าไปเถียงเอาเงินห้าร้อยน้ำเพิ่นจ้ะ เราว่าน่ะ
เออ
ก็เลยว่าโอ้ย นี่มาล่อกูเสียเงินอีกแล้วเด้อเนี่ยฉันไม่ผัวนะ
ไอ้ยา <coughs> ไปเถียงเอาเงินน้ำเพลิน
แม่นเอาไปเถียงเอาน้ำผู้ใดจักว่าซั่นเขาเจ้าละโจกเงินออกมาซั่นเอาไม้ค่อยเอาไม้ค่อยเงินใบห้าร้อยน่ะของค่อยว่าซั่น
เออ
เราไปเถียงเอาเงินใบห้าร้อยนำเขาเจ้าซั่นแล้วว่า
โอ้
อันบ่ได้เว้าเรื่องฝันสู่เราฟังเด้เล่าน่ะเอ่ยขึ้นมาเอง
เออ เออ
แล้วว่าเมื่อคืนนี้กูเราฝันจะคืนเดียวกันน่ะเอาผัวกับเมียน่ะ
เออ บัดเต้นสามารถกับไปแพ้ไปมั่ง
แม่นตื่นเช้ามาไปไผไปมันบ่ทันได้เว้ากัน
เออ
เราก็ไปนวดพอเรา เพียจนว่าบ่ายพี่ละบ่ายซ้ำนี่ละประมาณบ่ายโมงบ่ายสองนี่ละ
เออ
เรามาแล้วเราไม่มาเฮ็ดเถียงหน้าซอยแล้วเราตัดไม้อยู่
เออ
แล้วเราว่าเฮ้ย
เออ
เมื่อคืนนี่เราฝันว่าเถียงเอาเงินห้าร้อยน้ำเขา แล้วก็บอกจังซี่แหล้ว
ตรงกันเลย
ตรงกันกับบันเราบอกว่าเอาใบห้าร้อยน่ะมาเสียบให้เพิ่นื
อ ม
แม่นมึงลอยมาจมให้กูว่ากูบ่เอาเงินห้าร้อยเสียบต้นเงินกฐินน้ำเพิ่นว่าซั่นดอก้
โอ ผู้หนึ่งฝันว่าได้ไปวัด
แม่นผู้หนึงน่ะฝันว่าได้ไปวัดแต่ว่าในฝันก็มีเหล้าอยู่
เออ
เหล้าน่ะเป็นผู้หอบเอาปลา
เออ
ผู้ผู้แฟนนั่น
เออ
แต่ว่าโตเล่าหันเล่าว่าเราเราไปเถียงเอาเงินห้าร้อยน้ำเพิ่น
อือ
เถียงเอาได้บ่ล่ะได้แล้วกูก็มากำใส่มือเจ้ารอรถแล้วซั่น
เออ
เราว่า
เอาเลยพี่น้องหาศูนย์ศูนย์อีกแล้ว
ยังว่าสิมาล่อกูเสียเงินอีกแล้วเด้อสั้นเว้ากันนะ
ห้าศูนย์ศูนย์
แต่ว่าซื้อไว้ละเด้
เจ๊เจ๊ซื้อมาแล้วมันจะฝันหรือว่าจังไง
ซื้อลอตเตอรี่มาแล้วพอพอดีพอดีเลขกันพอดีได้ได้ห้าร้อยนี่ละ
อืม อืม
อ่า ก็เล่นไปซื้อลอตเตอรี่ไว้
เออ
ไปซื้อลอตเตอรี่เอ้าเบิ่งก็ลองเบิ่งอีกก่อนหน้าว่าซั่น
เออ
เว้ากันน่ะ อันเราเมื่อก่อนนะซื้อเลขตัวนี้ไว้ก่อนนะว่าซั่นแต่ว่าหากซื้อตัวกลับเด้
ชื่อตัวไหนเจ๊
ซื้อศูนย์ศูนย์ห้า
ศูนย์ศูนย์ห้า
เออ รถฝันว่าคนน่ะลังมากินข้าวอยู่เฮือน
อืม เอาเลยอ่ะ
พอดีซื้อลอตเตอรี่เด้เนี่ย
อืม อืม เป็นยังไงก็
เพิ่นน่ะมาหากินข้าวอยู่เฮือนมาหาข้าวหาน้ำกินอยู่เฮือนน่ะเต็มอยู่สัตว์
อืม
เอาหมู่เจ้ามาเฮ็ดอีหยังอยู่นี่สัตว์ว่ามากินข้าวตัวซั่นเด้เพิ่นว่า
อืม
นั่งกินข้าวอยู่ห้าหกคนบ่
อืมไม่ฝันอ่ะ
แม่นพอดีซื้อลอตเตอรี่แล้วน่ะ
โอ้ยมันมันเลขเขาหรือเปล่าเจ๊จุก
อันนี้ก็บ่จากเด้อันนี้น่ะก็แนวฝันเนาะ
อืม เออแม่นแม่นแม่น
<laughs> มันเป็นฝันน่ะนะ
ฝันฝันตอนรอบแรกกับฝันว่าได้ไปทำบุญ
แม่นรอบแรกฝันว่าตัวเจ้าของนี่ไปทำบุญ
อืม
แต่ว่าผู้ผัวหันไปเถียงเอาน้ำเพิ่นแล้วว่าเพิ่นเป็นเงินห้าร้อยคือกัน
อืม อืมแต่ว่าอยู่คนละหมอง
แม่นตรงกัน
อืม มันตรงกันพี่น้อง
แม่นเพราะว่าเราก็นอนอยู่อูไปเนาะ
อืม
ผู้เมียก็นอนอยู่บ้าน
สี่ศูนย์ศูนย์ห้าไว้แล้ว
แม่นเลยซื้อศูนย์ศูนย์ห้าแต่ว่าห้าศูนย์ศูนย์บ่ได้ซื้อ
อืม ห้าศูนย์ศูนย์เพิ่นบ่ทันได้ซื้อพี่น้องเจ๊จุกตีออกมาเป็นตัวไหนนะ
เอาก็ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
เออ
เออ
สองตัวสี่ห้าศูนย์ศูนย์ห้าเลยตัวเนาะ
แม่น
อืม
ศูนย์ศูนย์ก็สิกล้าออกอีกอยู่บ่
เนาะ
เออ
ศูนย์ห้าพี่น้อง เอฟ ซี หางเดียวขอหลอกับสามตัวนี่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ
แม่น
โอ้ปลาดิเจ๊ติดปลาปันใจบ่
โอ้ป่านี่ เว้าเพื่อนว่าเนาะ คัน คันฝันเห็นอาจารย์นุเนี่ย
เออ
ฝันเห็นเราย่ำได้เป็นเลขแปดเด้อ
เออ
บัดนี้เราเอาป่าให้ ป่าป่าตะเพียนมันมีเจ็ดมัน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 มีเกตมันวะ
เออเออเออ
กับแปดเจ็ดเจ็ดแปดน้ำเนี่ย
แปดเจ็ดเจ็ดแปดอืม
มักอยู่เด้ ก็สิว่าน่ะ เพราะว่าเราน่ะนั่งอยู่ขาวจูนพูนแล้วน่ะอ้วน
อืม สองหางคอหล่อพี่น้อง
นี่แหละแนวมักกับมักมักแต่สองตัวนี่แหละหางจักที่เป็นยังไงเนาะแนวความฝันเด้อ
อืม แมนฝากไว้เป็นแนวทาง
ฝันเด้อฝันน่ะเป็นแนวทางซื่อ
เป็นแนวทางพี่น้องเอฟ ซี ทุกท่านขอบคุณขอบคุณเจตุกครับพี่น้อง เอฟ ซี คนที่ส่งลงเบ็ด สวัสดีขอบคุณเจตุกครับสวัสดีครับทางเจตุกครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน มันหยอดใส่โค้งสุดท้ายเลยพี่น้องก่อนหวยออกสามวันมันอีกสองมือสามมือกับแม่นออกแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน แนวทางของเพิ่นก็ มีศูนย์ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าแปดเจ็ดครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่เลขบ่หลายตัวเนาะ งวดนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี กับไปพิจารณาเอารูปแบบแนวทางของเจตุก หลังจากที่เฮ็ดเถียงหน้าหน่อยแล้ว แล้วก็ไปซื้อศูนย์ศูนย์ห้าแล้วกลับมาฝันดีบางคนมากินข้าวเต็มบ้านอยู่พี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปทำบุญ ตีแนวทางออกมาเป็นศูนย์ห้ากับแปดเจ็ด พี่น้อง เอฟ ซี มักรูปแบบแนวทางนั้นเพิ่นก็ยังไปพิจารณาเอาทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางเด้อพี่น้องเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับเจ๊ตุ๊กกับเป็นแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี มักน้ำเพิ่นก็จึงเอาน้ำเบิ้ลบ่มักกับเบิ่งเพื่อความบันเทิง โชคหมานลำรวยครับพี่น้อง เอฟ ซี เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีเงินเฮ็ดบุญหลายๆพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ให้โชคให้หมานให้มีเงินทำบุญทำทานครับพี่น้อง เอฟ ซี เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้แอดเองขออนุญาตลาลงสวัสดีงามครับพี่น้องครับ